อ่ามันลงไปตามตามที่ตามข้างของมันตามธรรมชาติของมันให้ลง
แต่มันเห็นเขาลางว่ามันมาใช่ไหม
ครับเป็นเรามาเนี่ยนะชวนเพื่อนบ้านนะนั่งกินกาแฟแล้วเป็นชวนเพื่อนบ้านมาช่วยคนข้องในบ้านเราก่อน
ครับ
อ่าอย่าไปตั้งข้องอย่าเสียหายครับครับตัวบ้านเสียหายฉางมาเลยที่ทำมือเลยถึงไม่แกเอารถมาได้เอามาก่อน
แล้วขนทันไหม
คนดังครับ
หมดไหม
มัดกลับกันเลย
เอาของออกหมดเลย
ครับผม
เออ
เออคนข้องเอาหมด
เพราะฉะนั้นขนออกมาปุ๊บนานไหมที่มันจะโครมมาเลยอ่ะ
ประมาณเท่าที่นาที
ครึ่งชั่วโมงเอง
ครับแป๊บเดียว เดี๋ยวว่าแต่มาชวนชวนคนข้องบ้านอยู่วะข้างบ้านน้ำโตนี่ลงพังเลยนะครับเชียงข้างมันก้นนะ
คือเรากำลังขนเนี่ยข้างบ้านโค้งโค้งโค้งแล้ว
ครับเขาลงไปแล้วไปพังเลย
ตุ้ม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 ลงไปงั้นเลยเหรอ
ครับครับผม
โอ้เวลามันตอนไหนกี่โมง
ประมาณตีสิบถึงครับ
อ่าสี่สิบนี่คือ กี่โมงประมาณ
สิบโมงเช้าครับสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
ครับสิบโมงเช้า
ตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย
ครับ
นะ
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
ก็มันยันก็มันจัน
วันจันทร์ก็วันที่สอง
ครับ
นะฝนตกหนักๆ
คนต้องนักไอ้คืนวันที่สามเออคืนวันที่หนึ่ง
ฝนตกหนักๆคือวันที่หนึ่ง
ครับคืนวันที่หนึ่งของลุงเจ้าวันที่สองนักนักแรงกันเลยนี่ครับ
คือตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย
ครับ
ตกกลางวันกลางคืนเลย